สวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผม EMPORINO นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ อันที่จริงก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมเตรียมตัวสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับ ก็ทำให้ผมไม่มีเวลาอัดคอนเทนต์นะครับ อัดคลิปเลยนะครับ แล้วก็ผลสอบก็ออกมานะครับ รอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ขึ้นชื่อครับ ติดลำดับแรกเลยครับล้อเล่นครับ อันนี้เขาเรียงตามลำดับสมัครเฉยๆครับ ไปเช้ากว่าเพื่อนแค่นั้นเองครับ เดี๋ยว insert รูปดีกว่านะฮะนี่ฮะโอ้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจครับ มีคนบางคนก็ทักมาให้กำลังใจผ่านในเกมด้วยแหละซึ่งเดือนนี้นะครับผมเป็นเดือนที่ตัวละครอย่าง Zombie Man SSR บวกนะครับเข้าตู้ตัวดำนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมต้องเอามาเปลี่ยนกับตัว boost ความเร็วของผมนั่นคือตัวอย่างแฟลตประกายแสงที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากแฟลตมัน boost ได้แค่ตัวเดียวเนาะ แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับวันนี้ผมจะเปลี่ยนทั้ง2เซิร์ฟเลยครับทั้งเซิร์ฟหลักและก็เซิร์ฟรองนะครับซึ่งตัวอย่างซอมบี้แมนเนี่ยมันเป็นตัวที่เอามาเป็น sup นะครับผมไม่ได้เอามาเป็นตัว damage นะครับซึ่งรายละเอียด skill เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรลึกนะครับเอาเป็นว่าอันนี้ก็อ่านดูแล้วกันนะตีธรรมดา3ครั้ง ulti ก็จะเป็นแถวแนวนอนเนาะแนวนอนตี3ตัว360พลังโจมตีเพิ่มชำนาญความเร็วในแถวเดียวกันนะครับแถวนี้คือแนวตั้งนะคำว่าแถวนี่คือแนวตั้ง มัน boost 2ตัว passive ชำนาญเพิ่มความเร็วให้ตัวเองอันนี้ก็ซอมบี้แมนกระตุ้นอ๋อได้เกิดใหม่ด้วยได้พลังไอ้นี่ด้วยได้ลูกไฟ2ลูกด้วยแล้วก็จะมีไอ้นี่ระเบิด damage คล้ายๆกับของแฟตเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดตอนที่ผมเข้าไปเล่นในตัวฝึกตัวละครนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์นี้แป๊บนึงโอเคเคลียร์เสร็จละซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าในเซิร์ฟหลักของผมเนี่ยมีอะไรบ้างครับมีหินพัฒนาปีศาจนะครับมี3ก้อนนะครับส่วนฮีโร่ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ร่างหนึ่งนะครับร่างหนึ่งผมไม่มีนะครับซอมบี้แมนผมไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในตัวร่างหนึ่งผมในตัวเซิร์ฟหลักผมเนี่ยผมจะสุ่มทั้งที่มันไม่มีแม้กระทั่งตัวร่างหนึ่งแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งลูกหินสักก้อนนะครับผมซึ่งตั๋วที่ผมเตรียมไว้ในตัวเซิร์ฟหลักก็มีแค่541ใบนะครับใช้คำว่าแค่นะครับตึงมา541ใบนะครับขอย้ำอีกทีนะครับผมไม่เคยเติมนะครับเป็นสายฟรีนะครับสายฟรีนะครับโบนัสเติมเงิน0แบงค์0เหรียญนะครับอย่ารีรอนะครับ intro กันมาตั้งนานแล้วครับไปสุ่มกันเลยครับ10ครั้งแรกเฮ้ยกดข้ามไปเลยนะครับครั้งแรกไม่น่าจะมีอะไรนะเฮ้ยมาเป็น SR Genos นะฮะแล้วก็10ครั้งถัดมากดข้ามไปเลยนะครับ10ครั้งถัดมาเป็น SR การันตีอย่างตัวสมัยแมนครั้งต่อไปได้แน่นอนครับผมมีโหลดอย่างนี้นี่น่าจะมาแล้วแหละโหลดทั้ง2ครั้งโอ้โหเป็น combo infinity แล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับครั้งต่อมาเป็นครั้งที่4นะครับผมครั้งที่4เป็นการันตี SR อย่าง Beast King แล้วก็มีโหลดให้ครั้งนี้ต้องมาแล้วอ่ะครั้งเนี้ยแถวๆเกือบ100ครั้งเนี่ยมันจะเริ่มจะการันตีแล้ว กี่ครั้งแล้ววะ <laughs> จำไม่ได้นะครับน่าจะ60ครั้งนะครับผม60ครั้งนะครับอีก2ครั้งถัดไปจะเป็นการันตีนะครับผมการันตีตัวหินไม่ก็ลูกแก้วนะครับมาแล้วครับเป็นหินพัฒนาฮีโร่นะครับร่างหนึ่งยังไม่มานะครับเนี่ยได้กี่ครั้งนะไม่รู้ช่างมันนะไปครั้งต่อไปกันเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อผมไม่ได้กดโอ้ผมกดสุ่ม1ครั้งอะไรวะเนี่ย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับทุกคน ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะอ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันนี่มีโหลดอย่างนี้มันต้อง ร่างหนึ่งใช่ไหมทุกคนกำลังอ๋อ นี่มันดาร์กชาย <laughs> นะครับรอเอาร่างสองดีป่ะร่างสองผมน่าจะเป็นตัวเซิร์ฟลองแล้วกันนะ ดาร์กชายมาทำไมเนี่ยตัวดำก็เสือกหลุด rate อีกร่างแรกยังไม่ได้อีกนะฮะอย่าอย่าอย่าทุกคน <laughs> ทำไมมันดวงซวยอย่างนี้เลยเฮ้ยร่างหนึ่งไม่มีนะครับหมดตั๋วมาประมาณ110ใบแล้วครับทุกคน110ใบ ร้อยเท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อย ลูกแก้วมาแล้วร่างหนึ่งอยู่ไหน ร่างหนึ่งมาร่างหนึ่งจงมาครับถ้าร่างหนึ่งมาเนี่ยผมว่าน่าจะหมดประมาณไม่เกิน180อะร่างหนึ่งร่างหนึ่งเฮ้ยร่างหนึ่งอยู่ไหนห้าร่างหนึ่ง140ใบแล้วทุกคน150ใบ150ใบเฮ้ย150ใบร่างหนึ่งยังไม่มาเอาจริงดิทุกคน160เอาจริงดิเฮ้ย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 ไม่เอานะไม่มีการันตีร่างหนึ่งด้วยนะ170เฮ้ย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 เอาแล้วคนครับมันจะเป็นประวัติการในครั้งแรกของผมที่สุ่มไม่ได้ร่างหนึ่งชิบหายละ เอาอีกครั้ง ร่างหนึ่งขอเถอะโอ้โหเป็นหินว่ะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมไม่ได้ร่างหนึ่งจริงจังจริงจังเฮ้ยจริงจังโอ้โหผมไม่มีร่างหนึ่งอ่ะเฮ้ยดวงซวยเกินถ้าผมจะเอาตัวดำมาหาร่างหนึ่งเนี่ยน่าจะดวงซวยผมขอเอาตัวแดงแล้วกันทุกคนงานงอกแล้วแหละ งานงอกแล้วงานงอกแล้วบันเทิงแล้วท่านบันเทิงแล้วทุกท่านบันเทิงแล้ว มันไม่มีร่างหนึ่งออกมาเลยครับ180ใบเฮ้ยเป็นไปได้จังไดนะฮะเราต้องหาในตัวแดงนะครับซึ่งในตัวแดงมันก็ไม่ได้มีเพิ่ม rate ให้ซอมบี้แมนนะหรือผมจะต้องยอมสละสุ่มตัวดำไปหาซอมบี้แมนวะ ทุกคนผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะจะเอาตัวดำไปสุ่มหาซอมบี้แมน SSR บวกเนี่ยผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่หมายถึงSSR เฉยๆไม่ใช่ SSR บวกเอาผมลุ้นกับตัวแดงนี่แหละมาแกตามฉันเหรอแต่ไม่โซนิกมึงมาทำไมเนี่ย <laughs> มาทำไมเนี่ยไม่ได้จะเอามึงซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้จงมาซอมบี้ส่งมาจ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 งมาเป็นการสุ่มที่ดวงซวยที่สุดนะครับหรือเพราะว่าผมใช้ดวงไปกับสอบบรรจุไปหมดแล้วผมยังเหลือสอบสัมภาษณ์อีกนะเนี่ย สอบสัมภาษณ์แล้วค่อยเรียงคะแนนถึงจะรู้ว่า ผมจะได้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าในจังหวัดที่ผมสอบบรรจุเนี่ยเขาจะเอาแค่คนเดียวเขาเอาแค่คนเดียวซึ่งสอบติดอยู่38คนแล้วผมต้องเป็นยืนหนึ่งนะฮะตัวตึงยืนหนึ่งใน38ท่านนั้นนะฮะตอนนี้ก็ตัวแดงก็เดินทางมาที่80ใบโอ้โห แทงท็อปนะครับ มากันเรื่อยๆเลยฮะสีทองมาดิสีทองมาดิ ผมต้องเอาให้ได้อะไอตัวซอมบี้แมน SSR บวกผมหมดมาแล้ว180ใบนะเฮ้ยอันนี้น่าจะใช่มั้งมาทดลองอาวุธใหม่เหรอฮะ ไม่ได้จะเอามือ <laughs> อีเมทัลไนท์เอ้าเป็นตัวใหม่อีกเอาปลดไปปลดไปไม่ได้จะเอาเมทัลไนท์แล้วก็ ไม่ได้จะเอาตัวอื่นเลยนะครับนอกจากซอมบี้แมนนะครับขอร้องละขอร้องละ ขอร้องละสีทองมาอีกครั้งขอเป็นซอมบี้แมนได้ไหม ถ้าไม่ได้เนี่ยผมต้องสุ่มจำใจสุ่มตัวดำจริงๆแล้วแหละทุกคนเป็นการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงมากเลยทุกคนอย่าทำตามนะครับมาละอันนี้ให้ค่าเป็นคู่ตัวไม่ใช่อีกแล้วนะครับไม่ใช่ซอมบี้แมนอีกแล้วนะครับเฮ้ยขอร้องละ20ใบสาธุนะฮะจงมาเถิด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 10ใบสุดท้ายนะครับผมจะได้ผ่านตัวดำนะครับผ่านตัวดำไปกับอะไรที่มันไม่คุ้มค่านะทุกคนนะครับการกระทำต่อไปนี้นะครับใครมีลูกมีหลานนะครับบอกเลยครับว่าอย่าทำตามนะครับการสุ่มตัวดำเพื่อหาร่างหนึ่งนะครับทั้งที่ผมการันตีไปแล้ว180นะครับเอาวะเพื่อคนดูครับผมอุ้ยมาแล้วต้องการให้ฉันฟังอะใครมาเลยทุกคนโอ้โหเกือบไปแล้ว ผมหมดไปเท่าไหร่ว่า191ใบนะครับรวมกับไอ้ใบที่ไอ้กดผิดเกือบไปนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักนะครับโดนไป191ใบตึงๆนะครับหลุดการตีก็เป็นไม่ได้นะครับผม สงสัยผมใช้ดวงไปหมดอ่ะเดี๋ยวค่อยไปปลดล็อกไอ้นี่แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปปลุกตื่นให้เป็น SSR บวกนะครับเดี๋ยวคลิปแม่งจะยาวเกินไปขอตัดไปตอนเซิร์ฟรองกันต่อเลยแล้วกันมาฮะอยู่กันในเซิร์ฟรองของผมนะครับกับตัวเวล105ผมปักตัวหัวคู่นะครับตัวเซิร์ฟรองผมมีตัวอยู่ที่628ใบนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับร่างหนึ่งผมมีนะมีร่างหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกแก้วมีไหมเอ่ยมีหินฮีโร่อยู่อันนึงนะครับผมน่าจะต้องการแค่ลูกแก้วแล้วก็หินอีกแค่3อันนะครับหินอีกแค่3อันครับลุยเลยครับเซิร์ฟรองนะครับผมเซิร์ฟรองหวังว่าจะไม่เกินสัก120ใบก็ดีนะฮะ10ใบแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเป็น SR การันตีอย่างราชานั่นฟ้าแล้วก็มี SR อีกตัวนึงคือจีนัทนะครับครั้งที่3ตัดมาก็เป็นจีนัทอีกเหมือนเดิมนะครับยืนเท่ๆนะครับผมครั้งที่4ครับผมครั้งที่4ผ่านไปแสงสีทองจงมาไม่ใช่นะครับเป็นอีซาเน็กนะฮะครั้งที่5ครับผมลุยกันต่อเลยครับมีโหลดจังหวะนี้ต้องมาแล้วลูกแก้วไม่ใช่ครับผมเป็นสมายแมนแทนนะฮะครั้งที่6ครับผมครั้งที่6นะครับเป็นตัวมุดดิน2ตัวแล้วก็เป็นการันตี SR อีก ครั้งที่7นะฮะทุกคนครั้งที่7แล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับครั้งต่อไปจะเป็นการละ มาละหินพัฒนาฮีโร่มาเรียบร้อยครับผม ครั้งที่8นะครับผมถ้าครั้งเมื่อกี้เอ้ยมาแล้วร่างหนึ่งหรือเปล่าข้าหมายถึงแกไงมักทำให้รู้สึกอึดอัดเวลาตายแล้วตายแล้วนี่คือต้องเอ้า อ๋อเป็นราชาทะเลลึกนะครับซึ่งเซิร์ฟรองผมไม่มีนะครับทุกคนแล้วก็หลุด rate อีกเหมือนกันนะครับผมครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะน่าจะครั้งที่10หรือเปล่าเอ้ยยังครั้งที่9นะครับครั้งที่9ครั้งนี้ครั้งที่9มีโหลดแล้วครั้งที่10ต้องมาแล้วว่ะลูกแก้วต้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น11นะครับผม11หลุด rate เปล่าหลุด rate เปล่า เอาละเป็นสเน็กแล้วก็12เฮ้ยต้องมาล่ะลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วอึบอึบอึบเอ้ย12 ครั้งก็ยังไม่ได้นะครับถือว่าดวงสวยนะแต่ซวยกว่าคือตัวเซิร์ฟหลัก191ใบนะ13 ครั้ง14 ครั้งนะฮะ14 ครั้งต้องการแค่ลูกแก้วนะครับเพราะว่าหินน่าจะพอแล้วแหละลูกแก้วมาแล้วครับผม หมดไปแค่นะครับหมดไปแค่140ใบหรือเปล่า140ใบ ตอบแทนจำกัดเวลาเพราะว่าผมได้หินมาแล้วเท่าไหร่วะเนี่ยมี1อันเนาะมีหิน1มีจากการันตีมีหิน2หินแล้วก็สุ่มหินได้อีกอันนึงแล้วก็รวมกับที่มีอยู่อีกอันนึงเป็น4ก้อนพอดีนะครับหินนี่ไงมี4แล้วก็มีปลุกตื่นซอมบี้แมนนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะดวงในการสุ่มเซิร์ฟรองซึ่งดวงดีกว่าเซิร์ฟหลักเป็นเห็นนะครับตั๋วยังเหลืออยู่อู้ฟู่นะครับ488ใบนะครับจาก620ใบก็หมดไปแค่140ใบนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ห่างหายไปนานเลยนะครับเพราะว่าไปทำตามความฝันอยู่นะครับ ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับบ๊ายบายจุ๊บุ๋ยนะครับ